กราบ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง วันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโน สุขโต โลกวิดู อนุตตโร ปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวา ติ สวากขาโตภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุ ชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโน ภะ วะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะดิดังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุกลา เอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนโยปาหุเนโย ทักขิเนโย อัญชลิกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ อะหังสุขิโตโห มิ นิดุโค โห มิ อเวโรโห มิ อัปยาปโช โห มิ อานิโค โหมิ สุขีอัตตานังปริหารามิ สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ สัพเพสัตตาเวราโหนตุ สัพเพสัตตาอัปยาปชาโหนตุ สัพเพสัตตาอนิคาโหนตุ สัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพสัตตาสัพพะดุขาปมุจจันตุ สัพเพสัตตาลัทธาสัมปติโตมาวิกาชันตุ สัตตากัมมัสสกากัมมดายาดากัมมโยนิกัมมบันทุกัมมปฏิสารนา ยังกัมมังกริสันติกัลยาณังวาปาปะกัง ตัสสะดายาดาภวิสันติ ยาเดวตาสันติวิหารวาสินี ทุเปคะเรโบธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมดาเนนะภวันตุปูชิตา โสทิงกโรนเตทาวิหารมันดเล เทราจมัชฌานวากาจะภิกขโว สารามิกาดานปฏิอุปาสกา กามาจะเดสานิกามาจะอิสรา สัพพานภูตาสุขิตาภวันตุเต จาลาบูชาเยปิจาอันตะสัมภวา สังเสดาชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวารังปฏิจเต สัพเพปิดุขัสสะกโรนตุสังขยัง หาตุจิรังสตังธัมโมธัมมทาราชปุกลา สังโฆโหตุสมโกวะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเมราคาตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมาจาริโน บุตถิงสัมปาปุเนยามะ ธัมเมอริยปเวทิเต ครับ นั่งเงียบเข้ามาบัดนี้ตามอัธยาศัย มื้อนี้ตรงกับวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในนัดครูบาอาจารย์หมู่คณะพระสังฆาธิการในอำเภอเฮานี่ล่ะ ปกติก็ลงอุโบสถร่วมกันอยู่ในอยู่ในกลุ่มทุ่งสว่างก็บ่ครบนั่นล่ะทั้ง ทางเจริญศิลป์เพิ่นก็มีกลุ่มลงอุโบสถของเพิ่นต่างหากเลยบ่ได้พ้อกัน แต่ว่าการปกครองมันแบ่งเขตการปกครองออกคณะสงฆ์ธรรมยุตเจริญศิลป์ มีต่างหากก็เลยได้มาร่วมกัน เป็นการประชุมตามมติเถรสมาคม เป็นการภายในก็ว่าได้ บ่อยเว้าภาษากลางมื้อนี้เว้าภาษาอีสานเลย ผู้ใดมีหยังขัดข้องอันใดสิได้แก้ไขหยังซอยกันปรึกษาหารือ
ระเบียบวาระ
ใน อ่าพระสังฆาธิการที่รับผิดชอบการงานบ่ว่าสิเป็นงานอิหยังก็อย่าในที่เพิ่น อ่าเป็นงานของพระสงฆ์ พระสงฆ์บ่แม่นว่าสิเหมือนซื่อเด้ มันอยู่ในสังคมของพระสงฆ์ พระสงฆ์ก็มีระเบียบมีวินัยมี ขอเขตขอบเขตการปฏิบัติงาน คือกันล่ะกับสังคมชาวบ้านก็ได้เขาเจ้าก็มีผู้ใหญ่บ้านมีกำนันมีนายอำเภอ ตามนั้นแหละเพื่อความสงบสุขเรียบร้อย พระสังฆาธิการ ยามประชุมเพิ่นให้เอาใจใส่ เอาใจใส่บ่ว่าสินอนหน้าเด้ นอนหน้าเขาเจ้าแจกปลาทูกันบ่ได้นำเขาแล้วคันเขาเจ้าประกาศ อันนี้คือกัน ถือว่ามาร่วม พบปะ กันใน พรรษา ในพรรษานอกพรรษากับพ่อกันอยู่ดอกกันเบาขึ้นให้ก็ได้แต่ว่าเพิ่นให้ มาคุยกันอยู่จังซี่เป็นทางการได้เห็นหน้าเห็นตาได้พูดได้คุยได้ มีหยังอยู่ในนั่น ในงานสี่อย่างนี่ล่ะในงานการศึกษา ศึกษาทั้งธรรมทั้งวินัย ทั้งโลกทั้งธรรม มีความหมายใดแน่ก็มอบหัวข้อให้เจ้าคณะตำบลเพิ่นไปแต่ละตำบลเพิ่นไปแล้ว การศึกษา การเผยแผ่บัดนี้เผยแผ่คำสอนในพุทธศาสนามันถูกต้องตาม ธรรมตามวินัยตามพระไตรปิฎกบ่ให้นอกไปก็หันการศึกษา การสาธารณูปการหรือการก่อสร้าง บ่ว่าสิเป็นอันใดการปกครองรวมอยู่ในหัน การปกครอง ปกครองเพื่อความสงบสุขเรียบร้อยล่ะสงบสุขเรียบร้อยบ่ให้บ่แม่นว่าปกครองแบบ อ่านั่นเด้แบบเผด็จการมัน เพิ่นก็เลยให้ ให้จัดประชุมจัดประชุมกัน การเผยแผ่การปกครองสาธารณูปสาธารณูปการต่างๆเฮ็ดจังไดแน่ เรื่องสร้างวัดตั้งวัดเฮาสิเฮ็ดจังไดมันถูกต้อง เป็นจังซั่น ต้องเบิ่งกันซอยเหลือกันดูแลกันเพราะว่าเฮาอยู่ใน อ่าอยู่ในระเบียบคำสั่งมติของมหาเถรสมาคม คือองค์กรปกครองสูงสุดของคณะสงฆ์ที่เพิ่นสิเบิ่งเพิ่นสิพิจารณาแล้วเพิ่นสิมีคำสั่งเพิ่นก็สิมีนั่นมา อ่าอย่างคันเป็นวัดที่ถูกต้องแล้วก็มี ทางราชการทางพระเจ้าอยู่หัวเพิ่นก็มีนิตยภัตให้มีนิตยภัตคือเป็นปัจจัยประจำเดือน อ่าเพิ่นสิให้ องค์ละเท่าใดตามการท่านตามหน้าที่การงาน มือละร้อย นัดประชุมปีหนึ่งบ่เห็นหน้าก็สมควรบ่ ก็เบิ่งพิจารณาเจ้าของ บ่แม่นว่าบ่ได้เด้ อ่าต้องต้องเคารพต้องเคารพในกฎในในในกฎในกติกาเพิ่นว่าไว้จังซั่นก็ต้องเฮ็ดอันนี้ในส่วนของการปกครอง ครบทั้งสี่หัวข้อก็จังสิได้ อันนั้น เอาให้เอาให้คาใจเอาบ่ให้คาใจเลยบ่ให้มีแนวสงสัยเลยมื้อนี้ เรื่องเรื่องอีหยังแหน่หลายๆอย่างอยู่เด้ วัดใดสิเอาในงบประมาณ ทาง สำนักงานอุดเพิ่นบอกมาให้อำเภอละวัด อำเภอละวัดเป็นวัดที่ถูกต้องมีเจ้าอาวาสมีหยังถูกต้องแล้ว เขาเจ้าก็ให้อยู่แสนแสนบาทอย่างหน่อยมันแต่ว่าสิเฮ็ดหยังเป็น ระเบียบแนวใดก็จังตกลงกันมื้อนี้ บ่แม่นว่าสินั่นเด้คู่เทื่อนี่บ่ได้บ่ได้ประชุมบ่ได้ตกลงกัน ก็มีแต่เลือกเอาโลดก็ไปเฮ็ดโลด สำนักงานเจ้าคณะอำเภอรับให้ดอกบ่แม่นบ่เป็นหยัง อันซุ่มจังซั่นน่ะแต่ว่าเขาต้องคุยกันมันเข้าใจกันก่อนจังบ่ผิดใจบ่จังบ่คาใจกันนั่นล่ะ มันเป็นจังซั่นเป็นสมควรบ่สมควรเลย จัดประชุมกันมื้อนี้ล่ะ คุยกัน ได้ฮู้ได้นั่นกัน เพราะฉะนั้นก็ขอเปิดประชุมเลยแล้วได้เวลาแล้วเด้ ทำวัดไหว้ครูแล้วก็เอาตัวบัด ขึ้นเวทีไม่จะเอาก้อนนี่ไม่นิมนต์ พี่ก็ได้ทั้งนาพี่ เจ้าคณะตำบลได้เอาก้อน อืมเอาแม่ เอามาถวายเพิ่นดิเออ ไม่บ่หอนบ่ไม่บ่หอนบ่อันนั้นได้ยินเบิดอยู่ตัว อืม บ่ดังทุ่มบ่รำคาญดอกพี่ <laughs> ไม่จะไล่เพิ่นจัดการดีเอา
ก็ขอโอกาส หลวงพ่อ ท่านพระครู waradhamสุนทร และก็ขอโอกาสคณะสงฆ์เจ้าอาวาส พระสังฆาธิการทุกๆรูปที่มาประชุม ประจำปีในช่วงเข้าพรรษา ผมกับบางท่านอาจจะรู้อาจจะรู้จักบางท่านอาจยังบ่รู้ ก็ขอแนะนำตัว ผมมีนามว่า พระครูวีระธรรมสุนทร เจ้าคณะตำบลเจริญศิลป์เขตหนึ่ง เจ้าคณะตำบลเจริญศิลป์ทุ่งแก่เขตหนึ่ง ตำบลเจริญศิลป์อำเภอเจริญศิลป์ การถือว่าเป็น โอกาสได้มาเยี่ยม วัด แห่งนี้ซึ่ง ผมยังไม่เคยมาจักเทื่อ ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ที่ได้มา รู้สึกว่าทางเขามาเนี่ย มีบวกหลายขนาดเลย <laughs> ควาย ควายนอนได้เลย ถือว่าลำบากนะ บ่แม่นว่า บ่แม่นตำหนิเด้ หมายถึงความลำบากของ ของพระอยู่วัดนี่เพิ่น เอ้า ก็สงสัยอยู่ว่า เพิ่นออกไปบิณฑบาต จังใดเพิ่นนั่งรถออกไปบ่น้อ หรือ หรือย่างออกไป คันย่างออกมานี่คือสิลำบากพอแห้งน้อ คิดว่าอยู่ คิดฮอดประเทศลาวเลย ประเทศลาวมาอยู่ปัจจุบันนี่นะ ฝนมันตก รถแล่นยำไปยำมาอยู่ มุนเอเล่ ขนาดรถมนยังไปยาก มอเตอร์ไซค์นี่ไปบ่ได้เลยประเทศลาว นี่แหละความกันดารเพิ่นว่า ความกันดารในแต่ละวัด คันท่านเจ้าอเพิ่นบ่จัดประชุมจังซี่ เฮาก็บ่ฮู้จัก บ่ฮู้จักว่าเพิ่นอยู่จังใด วัดแห่งนี้อยู่ ตั้งอยู่บ้านใด ตำบลใด เฮาบ่รู้เลย ถือว่าเป็นโอกาสอันดีได้มาเยี่ยมมายามกัน เยี่ยมยามถามข่าว ให้กำลังจิตกำลังใจซึ่งกันและกัน ซึ่งมื้อนี้ทางท่านเจ้าคณะอำเภอเพิ่นก็มอบหมายงานภาระ ก็บ่แม่นภาระดอก มอบหมายหน้าที่ให้ ให้ผมมาพูดมาเว้าเรื่อง อปะ อปริหานิยธรรม อปริหานิยธรรมเจ็ดประการ แปลว่า ธรรม อันบ่เต่งอันบ่ตั้งไปในความเสื่อม คือหมายความว่าคันแม่นผู้ใดมีธรรมอยู่นี่ อยู่วัดใดก็ตาม ชุมชนใดก็ตาม ตำบลอำเภอใดก็ตาม บ่เสื่อม ธรรมะเจ็ดประการที่พระพุทธเจ้าเพิ่น เพิ่นบัญญัติไว้ เจ็ดอย่างเจ็ดประการนี่ แต่ว่าคันแม่นผู้ใดบ่ปฏิบัติตามเสื่อม ความเสื่อมในที่นี้บ่แม่นเสื่อมแบบสังขารร่างกายเด้ บ่แม่นเสื่อมแบบผมงอก ตาฝ้าฟาง หูหนวก หูตึง กำลังวังชาลดหน่อยถอยหลังลงบ่แม่นเด้ ความเสื่อมในที่นี้หมายถึงว่า เสื่อมในเรื่องความสามัคคี ความสามัคคี มันจะเสื่อมลงเสื่อมหายไป เมื่อความเสื่อม แห่งความสามัคคีมันหายไปแล้วก็เหลือแต่หยัง เหลือแต่ความแตกแยก ความแตกแยก ความร้าวฉาน ความบ่สมัครสมานสามัคคีกันมันเกิดขึ้น เป็นเหตุให้เดือด เนื้อร้อนใจทั้งฝ่ายคณะสงฆ์และก็ฝ่ายฆราวาสญาติโยมที่อยู่ในบ้าน นี่ธรรมะเจ็ดประการเนี่ยพระพุทธเจ้าเพิ่นบัญญัติไว้ ตรัสไว้อยู่ครั้งหนึ่งครั้งพุทธกาล พระเจ้าลิชวีทูลถามพระพุทธองค์ว่า ธรรมะอันใดน้อที่เฮ็ดให้ที่มีในกลุ่มใดแล้วมันบ่เสื่อมมีบ่พระเจ้าค่ะมี พระพุทธเจ้าว่ามี ฉะนั้นมื้อนี้ก็เลยสิน้อมเอานำหลักธรรมคำสอนเหล่านี้ล่ะมาเว้าสู่คณะสงฆ์และก็สู่ญาติสู่โยมฟัง เพิ่นให้เว้าลาวแหมเพิ่นบ่ให้เว้าไทย <laughs> เจ้าออกไว้ว่าเว้าปานเฮานี่ล่ะว่าซั่นเพิ่นเข้าใจง่ายว่าซั่น เพิ่นว่าหนึ่งมันประชุมกันเนืองนิด มันประชุมกันเนืองนิดข้อที่หนึ่งเลย คำว่ามันประชุมกันนี่ ก็หมายถึง การทำสังฆกรรม ทำสังฆกรรมมีอย่างใดล่ะหนึ่งลงอุโบสถ ลงอุโบสถ ปกติพระเฮานี่สิบห้ามื้อ ลงอุโบสถครั้งหนึ่งแสดงความบริสุทธิ์ ซึ่งกันและกัน และการร่วมฟังพระเพิ่นสวดพระธรรมวินัยเพิ่นเรียกว่าพระปาติโมกข์ สิบห้ามื้อมาฟังแต่หนึ่ง แล้วก็สังฆกรรมบ่แม่นแค่ลงปาติโมกข์บาดนี้ มันยังมีอีกหนึ่งผ้าป่าก็เป็นสังฆกรรม กฐินก็เป็นสังฆกรรมคือกัน อันนี้คันแม่นเฮามีความสามัคคีในเรื่องสังฆกรรมซึ่งกันและกันนี่ เอากฎหลัก กฎหลักที่พระพุทธเจ้าวางไว้นี่ ความสามัคคีในกลุ่มมันก็เกิดขึ้น ความสามัคคีในกลุ่มมันก็เกิดขึ้นโดยยึดเอาหลัก ธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นที่ตั้ง แล้วก็ข้อที่สองเพิ่นว่าพร้อมเพรียงกันประชุม พร้อมเพรียงกันประชุมพร้อมเพรียงกันเลิกประชุมพร้อมเพรียงกันทำกิจของสงฆ์ ที่จะต้องทำ เฮ็ดหยังได้ล่ะ ทำวัดสวดมนต์ ลงทำวัดสวดมนต์นำกัน ทำวัดเช้า ช่วงเทศกาลในพรรษาบางวัดเพิ่นจะทำวัดเช้า พร้อมกัน ทำวัดแลงพร้อมกัน เลิกพร้อมกันญาติโยมที่มาจำศีลก็ได้มีโอกาสมาสวดมนต์นำกัน มาฟังเทศน์ฟังธรรมนำกันแต่ว่าขั้นแม่น บางวัดบานนี้ เอามติในที่ประชุมสงฆ์หรือในแต่ละวัดนั่นน่ะนะ เพิ่นให้ลงทำวัดเช้าก็บ่ลง เพิ่นให้ลงทำวัดแลงก็บ่ลง เอ่อหนักผู้ใดหนักเจ้าอาวาส เจ้าอาวาสนี่ปวดหัวแล้วลูกวัดบ่สามัคคีกัน ญาติโยมที่ลงมา สวดมนต์ทำวัดอยู่เป็นประจำเอ้าครูบานั่นไปใส่เอ้าครูบานี่ไปใส่ ขั้นจิตต่อว่า ขี้ข้านก็อยากอายญาติโยมจักสิว่าแนวใด อ่า ก็ได้แต่บอกว่าเออเพิ่นอาจจะป่วยเพิ่นอาจจะมีธุระไปทางอื่นเว้าหยังเพื่อให้โยมได้สบายใจ นี่อันนี้เขาต้องเห็นใจ เพื่อความสามัคคีเพื่อความเป็นสุข ในหมู่คณะ ต้องเฮ็ดนำกัน